สัญญาณเตือนตับคุณมีปัญหาดูแค่มือและเท้าก็รู้แล้ว ถ้าคุณยังไม่รู้คุณจะต้องแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ เผื่อมันมีสัญญาณบอกที่มือและเท้าของเพื่อนคุณ จะได้ไปตรวจตับให้เรียบร้อย อันแรกเลยคือฝ่ามือแดงผิดปกติ โดยเฉพาะตรงโคนนิ้วโป้งหรือว่านิ้วก้อย มันจะสีแดงจัดขึ้นแบบผิดธรรมชาติเลยนะ ไม่ปวดไม่คันอาจจะนะ ที่บ่งบอกว่าตับคุณเริ่มทำงานไม่ดีแล้ว แล้วมันมีเลือดคั่งที่มือ สัญญาณที่สองคือปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าป่องผิดรูป ลักษณะคล้ายนิ้วปุ้มอย่างนี้ครับ ถ้ามันเรียบๆอย่างนี้หรือโค้งนิดหน่อยก็โอเค แต่ถ้าเป็นนิ้วปุ้มมันจะนูนขึ้นมาเลย อาการแบบนี้มันบ่งบอกว่าการไหลเวียนของออกซิเจนปลายนิ้วของคุณมันผิดปกติครับ ซึ่งพบได้ในโรคเรื้อรังหรือว่าโรคตับบางชนิด และถ้ามือคุณเหลืองตัวเหลืองตาเหลืองเท้าเหลือง อันนี้เป็นสัญญาณสำคัญเลยสำหรับตับของคุณ ว่าตับคุณอาจจะมีปัญหา เพราะว่าสารสีเหลืองที่อยู่ในเลือดคุณมันถูกกำจัดที่ตับได้ไม่ดีทำให้มันคั่งอยู่ในเลือดแล้วมันไปสะสมที่ผิวหนังครับ และถ้าเส้นเลือดฝอยของคุณขึ้นเป็นดวงแดงคล้ายใยแมงมุมเป็นจุดต่างๆตามร่างกายของคุณ พบได้ในบริเวณหน้าอกแขนหรือว่าส่วนบนของลำตัวคุณ เกิดจากฮอร์โมนและการควบคุมเลือดของคุณผิดปกติ เมื่อการทำงานของตับลดลงก็เลยทำให้เส้นเลือดฝอยตามร่างกายของคุณขยายตัวเป็นวงแดง และอันสุดท้ายครับคือขาบวมเท้าบวมไม่ใช่อ้วนนะ ตับทำงานผิดปกติเลยทำให้โปรตีนในเลือดของคุณมันต่ำของเหลวมันก็เลยรั่วออกจากเส้นเลือดครับข้างตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะส่วนที่อยู่ข้างล่างคือเท้านั่นเองเคยเห็นเป็นการบวมที่มันชัดเจนนะฮะ โดยเฉพาะน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็จะเป็นที่เท้าและขาครับ คุณอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนคุณด้วยนะครับเผื่อใครกำลังมีอาการขาบวมตัวบวมมือเป็นนิ้วปุ้มมีเส้นเลือดแดงตามตัวอะไรอย่างนี้ให้ไปตรวจโรคตับดูครับถ้าไม่เป็นก็แล้วไปนะ แต่ถ้าเป็นมันก็จะมีหลายระยะไงจะได้เริ่มรักษาตั้งแต่ระยะต้นๆครับ แล้วคุณมีความเห็นยังไงคุณคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ